คุณยอดขุนศึกมวยไทยหนุมานทะยาน ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งยอดขุนศึกมวยไทยทั้งหลาย ที่จะมุ่งพุ่งทะยานและโลดแล่นไปสู่ความสำเร็จด้วยความสง่างามของพวกเราที่อยู่ณที่นี้คือขุนศึกมวยไทย ความเจริญงอกงามของศิลปะวัฒนธรรม เจริญงอกงามภายใต้ร่มพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยอำนาจพระบารมีอันยิ่งใหญ่ และทรงเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักรบยอดขุนศึกของคนไทยทั้งหลาย ที่คอยบำรุงอุ้มชู และนี่คือร่มโพธิ์ร่มไทรของคนไทยทั้งประเทศ ที่คอยปกเกล้าคุ้มภัยให้กับคนไทยได้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา และในปี 2567 นี้ นับเป็นปีมหามงคลสมัยของปวงชนชาวไทย ด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 มีพระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา พระองค์ผู้เป็นจอมทัพไทย